Bounce.
ก็สวัสดีด้วยครับ ตอนนี้อยู่กับ channel หมิงเกมเมอร์ทีวี วันนี้ก็จะมาสอนทำเสื้อ ก่อนอื่นเข้าไป Google พิมพ์ว่า Roblox Shirt Temper ตรงนี้ครับ เราต้องใช้ตรงนี้ อือหือนี่ กด save ครับดาวนี่ คุณต้องมี BC ก่อน ครับ เราก็จะไปเราเราก็จะต้องไปโปรแกรม Paint กด ไฟล์แล้วก็ Shirt Create เสื้อผ้า มาดูใจสวย เมื่อได้รูปภาพมา เอาเสื้อลวดลายเสื้ออะไรก็ได้ครับ ชุดแล้วมา เหล็ก Control C อีกอัน Control V เข้าไปด้วยครับเพราะว่าอาจจะมีเสียงทีวี นี่ ลบ อืม นี่ครับ เอื้อ อืม ข้างล่างครับ นี่ครับ ปึ๊บ ก็จะดูครับ อือหือ ลวดลายสวยครับ ตรงแขน ไปที่นี่ครับ นี่ก๊อปปี้นะครับ มือก็กะเรียงอยู่ครับ อาจจะไม่เก่งครับ นี่ นี่ สี ไปที่เพน นี่ ดี ปุ๊บ นี่ อืม เสร็จแล้วเซฟเลยครับ อืม ตรงคอ ตรงข้างบนนะครับ อืม ปุ๊บ ปุ๊บ ด้านข้างครับ ด้านข้างจะทำแบบนี้ Copy อ๋อ ตรงใต้ครับ นี่นี่ตรงแบบนี้ วิธีครับกด Ctrl Z แป๊บนึงครับ โอเคครับ บางครั้งก็มีเสียงแทรก เพราะว่า ทีวีครับ มันก็ ใครก็ไม่รู้ครับ เด็ก เวลาเสร็จแล้วครับ กดไฟล์กด เซฟ เอ้ยไม่ใช่ S P N G Mother Day Shirt Enter วันแม่นะครับ ไม่เซฟ ถ้าเผลอกดผิดครับ เป็นเซฟเฉยๆ Shirt Tem Temple ครับ ถ้าเกิดว่าเซฟผิดการ กดนี่แล้วก็ save image ดาวน์โหลดเลยครับ Shirt Temple P N G แล้วก็ไป develop ครับ ขอไปครับ ลืม cursor mouse ไปที่ shirt นะ อืม หาครับ Mother Day Shirt Shirt by หมิง Gamer ที วี กดอัปโหลดครับ แล้วเราก็จะต้องรอนะครับ เราจะเราจะขายสักกี่ Robux นี่ <laughs> แกล้งคนห้า Robux เอาแกล้งคนเลย ไม่ให้ดูครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย